ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม วันนี้รายงานสดตรงจากสกลนครนะครับ เอารับได้ชัดเจนเลยครับผม ครับมาที่วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับได้เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรนะครับหอประชุมที่หอประชุมวชิราลงกรณ์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 12 จังหวัดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับพฤหัสบดีที่ 9 ก็จะเป็นบัณฑิตจากร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็อุบลราชธานีนะครับจำนวนทั้งสิ้น 4,788 รายนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับตอนนี้สกลนครตกแต่งสวยงามลุงพร้อมครับที่พักทุกที่นะครับไม่ว่าจะน้อยใหญ่นี่เต็มไปหมดเลยนะครับที่สกลนครตั้งแต่วันที่ 5 นะครับมาที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านดร.ชินภัทรภูมิรัตน์ได้สรุปรายงานนะครับในเรื่องการสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับจำนวนทั้งสิ้น 79 เขตนะครับ34 สาขาวิชามีตำแหน่งที่จะบรรจุ 1,070 อัตราเท่านั้นจากการตรวจสอบสรุปข้อมูลบอกว่าตอนนี้นะครับยอดผู้สมัครทั้งสิ้นทั่วประเทศนะครับ 84,583 คนนะครับโดยเขตพื้นที่ที่มีผู้สมัครสูงสุด 5 อันดับแรกก็ได้แก่สพป.ศรีสะเกษเขต 3 6,385 คนนะครับสพป.ตากเขต 2 จำนวน 3,207 คนสพป.กระบี่นะครับจำนวน 3,105 คนสพป.สมุทรปราการ1เขต 1นะครับจำนวน 3,095 คนและก็สพป.นครราชสีมาเขต 3 จำนวน 2,749 คนนะฮะส่วนวิชาเอกที่มีผู้สมัคร 5 อันดับแรกนะครับก็ได้แก่วิชาคอมพิวเตอร์เลยครับอันดับ 1นะฮะติดตามด้วยสังคมศึกษา ปฐมวัยอนุบาลศึกษากลุ่มวิชาภาษาอังกฤษและก็กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ในส่วนสาขาที่ไม่มีผู้สมัครเลยนะครับลูกหลานก็คือสาขากายภาพบำบัดไม่มีคนสมัครเลยนะครับในขณะที่สาขา กิจกรรมบำบัดนะครับมีผู้สมัครเพียง 3 รายเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ลูกหลานเตรียมความพร้อมนะครับก็จะสอบในเดือนมิถุนายน มาที่ท่านพงเทพเทพกาญจนานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าจากการที่มีการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเพื่อรับฟังนโยบายเตรียมความพร้อมรับเปิดภาคเรียนนะครับของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้มอบนโยบายเกี่ยวกับการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะครับผอ.เขตพื้นที่นำศึกษาไปได้ศึกษาอย่างเร่งรัดแล้วก็ถ้าไม่จำเป็น ก็คงจะต้องยุบรวมโรงเรียนขนาดเล็กนะครับเพื่อคำนึงถึงคุณภาพซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าได้มีนโยบายเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับรองรับไว้แล้วสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กอาจจะมีการซื้อ รถตู้รับส่งนักเรียน 1,000 คันหรือไม่ก็อาจจะให้เอกชนเข้ามาประมูลไปบริหารจัดการนะครับส่วนข้อมูลของโรงเรียนขนาดเล็กในขณะนี้นะครับสบทนะครับที่มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า60คนก็ต้องสำรวจดูว่า จะเข้าข่ายยุบหรือไม่นะครับจากข้อมูลบอกว่านักเรียนนะครับโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่า120คนนะครับทั่วประเทศมีทั้งหมด 14,816 คนนะ16 โรงเรียนนะครับโรงเรียนน้อยกว่า60คนนั้นก็มี 8,962 คนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลของท่านรัฐมนตรีที่จะต้องมีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะครับมาที่สพป.นครพนมเขต1นะครับท่านชาญวิทย์มูลโคตรนะครับมีหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับบอกว่าทางสพป.นครพนมเขต1นะครับได้สำรวจพบว่าณวันที่1เมษายน 2556 นะครับมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีวิทยา ฐานะชำนาญการพิเศษนะครับได้รับเงินเดือนเต็มขั้นแล้วตอนนี้นี่ 53,080 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการขอรับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายนะครับเพราะฉะนั้นจึงให้โรงเรียนนะครับได้ตรวจสอบข้าราชการครูตามข้อมูลดังกล่าวเสร็จแล้วก็รวบรวมหลักฐานอย่างละ3ชุดนะฮะส่งเขตพื้นที่นครพนมเขต1ภายในวันที่23พฤษภาคมข้าราชการท่านใดที่เงินเดือนเต็มขั้นนะก็มีสิทธิ์ที่จะได้สายสะพายนะครับนอกจากนั้นทางสพป.นครพนมเขต1ก็จะมีโครงการฝึก ปฏิบัติระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็จะมีการอบรมทั้งหมด4รุ่นด้วยกันนะครับระหว่างวันที่3ถึง6มิถุนายนที่ห้องประชุมรวมใจ1สพป.นครพนมเขต1นะครับเพราะนั้นก็ทางทุกโรงเรียนนะครับให้เตรียมเจ้าหน้าที่นะครับพัสดุจำนวน1คนนะครับเตรียมพร้อมเข้ารับการอบรมนะครับภายในวันที่15พฤษภาคมนะก็ถือว่าเป็น เรื่องที่จะเรียนรู้ใหม่ในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับนอกจากนั้นเมื่อวานนี้นะครับทางสพป.นครพนมเขต1โดยท่านมารุตอุปนิสากรผู้อำนวยการสพป.นครพนมเขต1นะครับได้มอบหมายให้ท่านชันวิทย์มูลโคตรรองผอ.สพป.นครพนมเขต1พร้อมด้วยท่านชัยยุทธเพชรวงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับร่วมต้อนรับพระท่านเสริมศักดิ์พงษ์พนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในการเดินทางมาปฏิบัติเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ทางเขต1นะครับทางเขต1บอกว่า แจ้งถึงทุกโรงเรียนนะครับบอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้กำหนดติดตามการดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ประจำปีการศึกษา 2555 นะครับ ทางสพปนครพนมเขต 1นะครับ แจ้งให้โรงเรียนทุกโรงนะครับ ได้รายงานข้อมูล ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สพปนครพนมเขต 1นะครับ ภายวันที่ 15 พฤษภาคม เพื่อที่จะสรุปรายงานสพฐต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ครับ ลูกหลาน และก็ชาวพี่น้องชาวบ้านหาดกวนนะครับ 3 หมู่บ้านท่านผู้ในการบุญธรรมสิทธิภาบอกว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับบุญประเพณีบั้งไฟเดือน 6 ของพี่ น้องชาวบ้านหาดกวงพลาดไม่ได้เลยงานนี้ครับลุงพ่อครับสวัสดีครับ
ก้าวหน้ามาครบ100 ปีเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ ทางท่านอาจารย์พนวัฒน์ แสงสว่างครูผู้สอนโรงเรียนดอนหนองหงหงทองวิทยาคารตำบลดอนหนองหงอำเภอท่าพนมเนี่ยบอกว่าจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ100 ปีของโรงเรียนครับในวันที่ 23 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะ โดยจะมีการทำบุญเลี้ยงพระมีการทอดผ้าป่าเงินที่ได้จะใช้ในการปรับปรุงห้องโรงเรียนอนุบาลโอ้ไม่ได้ไม่ได้คนนั้นหลานชายลุงพ่อเรียนอยู่ตรงนั้นตอนนี้โชกุนก็จะเข้าอีกด้วยใช่ไหมเขาบอกว่าเรียนเก่งนะลูก ถ้ายังไงวันที่ 23 พฤษภาคมนะ เฉลิมฉลองครบรอบ100 ปีโรงเรียนดอนหงหงทองวิทยาคารตำบลดอนหงครับ มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมมหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
มหาวิทยาลัยนครพนมของเราไม่เก่งโดยเฉพาะการเรียนการสอนแล้วก็การที่มีจริยธรรมคุณธรรมยุคงดงามเท่านั้นนะฮะ การกีฬาก็ไม่แพ้ใครครับนี่ทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์เลาหศิริวงศ์บอกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับทีมนักกีฬาของมหาวิทยาลัยนครพนมทุกคนที่สามารถคว้าเหรียญทอง1เหรียญทอง1เหรียญเงินและก็3เหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬา บุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาครั้งที่32บางแสนเกมส์ที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรี 1-8 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับคว้ามา1เหรียญทองได้แก่เปตองบุคคลหญิงครับนางสาวสุพรรณิกาพงพุก แล้วก็1เหรียญทองเหรียญเงินนะ จากกอล์ฟบุคคลชาย ไฟบี อะไรประมาณนี้นะอิตาพไม่ค่อยถนัดเรื่องกอล์ฟนะฮะ แล้วก็เหรียญทองแดงจำนวน3เหรียญนะครับ จากกีฬาจากกีฬาวิ่ง400 เมตรนะฮะสุรพงษ์ทุมประเสนแล้วก็กอล์ฟอีกด้วยแล้วก็ กอล์ฟผู้บริหารทั่วไป5คนแล้วก็บุคคลชาย ก็แสดงความยินดีด้วยครับเก่งทั้งการกีฬาครับแต่ถ้าหากว่าต้องการ